สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วกับ Chat Channel นะครับ วันนี้แม่บ้านของเราลงมือเอง วันนี้ผัดอะไรครับ วันนี้ผัดตับกะเพรานะครับผมผัดตับไก่เด้อแมนตับอื่นครับผม ก่อนอื่นเราก็ใส่เครื่องลงไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ดูน่ากินน่ารับประทานมากๆ แล้วก็ใส่ อะไรลงไป ใส่ ซอส ขาวครับซีอิ๊วขาวครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้ก็ใส่ซีอิ๊วฝาเขียวลงไปเล็กน้อยพอประมาณหอมๆนะครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้ กินครับโอ้ ยั่วใจมากๆครับท่านผู้ชม นี่ครับสีสัน โอ้ ก็ใส่รสผงปรุงรสลงไปครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป เมนูนี้นะครับแบบแม่บ้านก็บอกว่าอยากกินมานาน นะ ยอดครับท่านผู้ชม โอ้ใส่น้ำเพิ่มลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อจะให้มันชุ่มฉ่ำนะครับผม เมนูนี้ใครได้กินแล้วบอกว่าติดใจเลยนะครับ แล้วก็ชิมครับผม ง่าย เป็นไงครับ ไงครับเชฟโอ้ โห โอ้แรงครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าสุดยอด ใส่น้ำปลานิดหน่อยครับท่านผู้ชม โอเค ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่ใบกะเพราลงไป ครับท่านผู้ชมสูตรเด็ดของเรานะครับ ใบกะเพรา สำหรับเมนูวันนี้เสนอ ผัดกะเพราตับไก่ใส่พริกอ่อน ทัน เนี่ยครับท่านผู้ชม ที่ออกมาสีสันอย่างนี้ครับผม น่ารับทานมากๆข้าวสวยร้อนๆ จะมีไข่ดาวไข่เจียวด้วยก็ได้ครับผมตามใจชอบ เจ็บครับผม นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับผม โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับโอ้สวัสดีครับผัดกะเพราตับไก่จากแม่บ้านของเราครับผม สวัสดีครับ